สวัสดีครับทุกคน
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้พบกับรายการ
หลังเลิกเรียน
หลังเลิกเรียน
ครับ เป็นรายการที่เรานะครับจะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูว่าคนดังและก็เซเลบประจำโรงเรียนเนี่ยเวลาหลังเลิกเรียนเขาจะมาทำอะไรกันบ้างครับผม
ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แค่ว่าเราจะไปดูว่าเขาจะไปทำอะไร แต่
ครับ
เราเนี่ยจะไปร่วมกิจกรรมกับเขาด้วยเลยใช่ไหมพี่ตอม
<laughs> แค่พี่นะ
เฮ้ยมึงด้วยตอมด้วย
โอเค
นะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนนางรองนะครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม ครับ
เนาะโรงเรียนนางรองเนี่ยถือได้ว่าเป็นโรงเรียนประจำอำเภอเลยก็ว่าได้ถือว่าเป็นโรงเรียนใหญ่เลย
ครับผม ใช่
ประเดิม EP แรกของเราต้องจัดใหญ่ๆจัดหนักๆกันเลยทีเดียว
ได้ครับ
เนาะรายการหลังเลิกเรียนของเราเนี่ยมีพิธีกรด้วยกันอยู่
อ่า
3 คนเนาะก็จะมีพี่แบงค์
ใช่ อ่า
น้องอะตอมแล้วก็
ครับ
จุดจุดจุดอีกคนนึง
ใครอ่ะ
ยังไม่บอกสิยังไม่บอก
ชื่อแปดจุดจุดจุด
จุดจุดอ่ะเขาไม่ได้ชื่อจุดจุดจุดคือ
อ๋อโอเค
ละไว้ให้รู้ว่าเขาคือใคร
อ๋อโอเคโอเคงั้นเรา
ใช่ครับ พิธีกรรายการของเรามีด้วยกัน 3 คนนะครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP แรกเราก็จะให้เกียรติเขาเลย
ครับ
เพราะว่าพิธีกรของเราคนนี้ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ1 Mister Universe Thailand มา
ครับ
แล้วก็เขาก็ดำรงตำแหน่ง Mister Universe บุรีรัมย์ด้วยอยู่ตอนนี้เนาะโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปตามหาเขากันเลยดีกว่า ไปตอมนำเลยครับ
งั้นเราไปเลยพี่
ทางนี้ครับตอมครับ
โอเคโอเคโอเค
ไปครับ
ไปพี่
ต้องหาคนในพื้นที่เพื่อที่จะถามว่าแบบว่าสนามบาสของเรียนนางรองเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
หาเอง ครับ จำเป็นครับ
เฮ้ย ตอมนั่งไงนั่งไงนั่งไง มีสาวสวยคนหนึ่งเขานั่งอยู่ไปถามไป
อ๋อ
ให้โอกาสให้ตอมไปถามเดี๋ยวให้ตอมไปถาม
จริงเหรอ
<laughs> เออไปถามเขาหน่อยว่าสนามบาสโรงเรียนนางรองเนี่ยมันอยู่ตรงไหนไป
โอเค โอเค
ดีครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเฟียค่ะ
อ๋อ
เฟีย
อยู่มไหนครับ
ม.6 แล้วค่ะ
อ๋อครับผมก็ผมอยากจะถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พอจะรู้ไหมว่าสนามบาสเนี่ยอยู่ไหน
รู้ค่ะรู้ต้องหน้าอาคารห้าค่ะ
อ๋อหน้ากันได้
อ๋อ ต้องพาพวกผมไปแล้วแหละ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เออ
อ๋อได้พี่
ได้ใช่ไหมครับ
นำเลยครับ
ก็นี่ค่ะถึงแล้วค่ะอาคารห้า
อ๋
สนามบาส
อ๋อตรงนี้เหรอพี่ที่เซเลบเขาอยู่อ่ะ
อ
ใช่ค่ะเขาจะชอบอยู่กันตรงนี้
อ๋อ
อ๋อก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาต่อเนาะ
งั้นเฟียขอตัวก่อนนะคะ
โอเคครับเฟียครับขอบคุณมากๆเลยครับน้องเฟียครับ
ขอบคุณพี่เบียร์มากครับขอบคุณครับ
ไปตอม
ครับ
ก็มีคนเล่นบาสอยู่งั้นเดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่า อะไรนะเซเลบของเราเขาจะมาเล่นบาสที่นี่หรือยังเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปถามกันเลยครับ
ว่า อ๋อ ได้ ครับ
ครับ
ครับรู้จักเซเลบโรงเรียนปะที่แบบหล่อน้อยกว่าผมอ่ะ
หล่อน้อยกว่าผมอะ
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่ใช่เขาหล่อมากเลยคน
ที่เป็นแบบว่าเขาบอกว่าตอนนี้คือภารกิจของพวกเราสองคนเนี่ยต้องมาตามหาเซเลบประจำโรงเรียนนางรองที่เขาบอกว่าเป็นคนที่หล่อที่สุดหน้าตาดีที่สุด
หล่อน้อยดิ
ใช่ไหม
เก่งที่สุด
แต่ไม่น่าอยู่แถวนี้เลย
อ๋อพี่เดียวนะ
มีออร่าคือเรากำลังตามหาอยู่ไม่รู้ว่าเขาอยู่
เออแต่
ใครครับคุณ
แล้วก็เขาให้
ไม่เจอ
keyword มาแค่บอกว่าคนนี้เขาชอบ เล่นบาส
เล่นบาส
อันนี้น่าจะบ่งบอกได้ว่าเขาคือใคร
ใคร
เขาคือรองอันดับหนึ่ง Mister Universe Thailand ครับน้องตอมครับ
ครับผม
เสียงดังจังเลย
ครับผม อ่าฮะ
ครับ
พอจะรู้จักไหมครับ
อ๋อที่เขาหล่อๆใช่ไหมอยู่โรงเรียน
อ๋อหล่อครับใช่ครับเขาต้องหล่อแน่ๆเลยครับเพราะว่าเขาเป็นถึงรองอันดับหนึ่งอะเนาะ
เอา ผมเนี่ย
คุณล่ะครับ
ผมเองครับ
คุณล่ะครับ
โอ้เหมือนไม่รู้จักกัน
งั้นเดี๋ยวผมไปหาคนอื่นก่อนนะ
สวัสดีครับ
ไปไหน
เอาก็ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนอยู่นี่ก่อน
โอเค
น้องเริ่มไม่เชื่อแล้วนี่แหละครับน้องนนท์ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมนนท์นะครับรัชชานนท์รักสัตย์ครับผม ที่ทุกคนรู้จักกันในนามรองอันดับหนึ่ง Mister Universe Thailand นะครับผม
โอเค ก่อนที่เราจะไปนั่งสัมภาษณ์ไปทำความรู้จักกับน้องนนท์นะครับเราให้น้องนนท์เนี่ย
อ่า ได้
สอนพวกเราเล่นบาสก่อนไหมเป็นการละลายพฤติกรรมเราจะได้ไม่เขินเวลาคุยกัน
อืม ไม่อยากจะโชว์ขำเลย
ไม่เขินเลย
ไม่เขินเลยใช่ไหม
โอเคครับ
โอเคกันเดี๋ยวให้พี่นนท์สอนดีกว่าป่ะ
โอเคครับ
ไปเลยครับ
มาเราก็มาเล่นกันเลยขั้นตอนแรกนะครับการชูตก็คือการเอามือข้างที่ไม่ถนัด
นะฮะ
พี่แบงค์ถนัดฝั่งไหนครับ
ถนัดขวาครับ
ถนัดขวาโอเคเหมือนผมก็คือเอาข้างซ้ายนะครับไว้ประคองบอลอย่างนี้
ข้างซ้ายถือโทรศัพท์ใช่ไหม
ไว้ถ่ายรูปเหรอ
ใช่ใช่เซลฟี่
อ๋อแล้วข้างขวาก็เอาไว้จับบอลเพื่อปล่อย
ครับ
ขึ้นอย่างนี้ครับก็ลงมาตอมวิทย์
ได้
อ่า
ไปที่ต่อไปเลยเราไปนั่งคุยกันเถอะ
วิดพื้นก่อนสิที
ถ้าลงเมื่อกี้พูดแล้วว่าถ้าลงอะตอมต้อง
เอาไว้ท่าลงไง วิดพื้น
วิดพื้นครับเชิญครับคุณครับ
ครับผม
นี่ใช่ไหมครับน้องนนท์ครับที่เป็นกิจกรรมที่นนท์จะต้องมาทำหลังเลิกเรียนเป็นกิจกรรมแรก
ใช่ครับช่วงเลิกเรียนแล้วก็ช่วงพักเที่ยงครับผม
อ๋อเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เรียกเหงื่อให้พวกเราได้เลยเนาะ
ยืนนิ่งๆก็เหงื่อออก
<laughs> เพราะว่า
ร้อนมากเลยพระอาทิตย์
ร้อนมาก ครับงั้นผมว่าเราไปหาที่แบบเดินเล่นคุยกันดีกว่าพี่เพราะว่าตรงนี้แบบ
ครับ
มันเย็นเกินอ่ะ
อืม
ผมแบบหนาวเกินหนาวไม่ไหว
เหมือนซ้อมตกนรกเลยนะทุกคน
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวให้พี่นนท์ไปเปลี่ยนชุดด้วยดีกว่าเพราะว่าชุดนี้น่าจะแบบว่าเต็มไปด้วยเหงื่อเดี๋ยวขอตัวไปเดินชมอาคารเรียน
ครับ
ระหว่างที่รอน้องนนท์นะครับเปลี่ยนชุดเป็นชุดยูนิฟอร์มนักเรียนโรงเรียนนางรองนะครับ
ครับผม
ครับผม
ขอตัวก่อนนะครับป่ะ
ครับ
มาครับน้องอะตอมครับในระหว่างที่พี่นนท์เขาไปเปลี่ยนชุดเนี่ย
ครับพี่แบงค์ ครับ
เรามาดูบรรยากาศรอบๆโรงเรียนนางรองกันดีกว่าว่าโรงเรียนนี้เป็นยังไง
ได้ครับ
ดูจากสายตาแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างครับตอมครับ
ก็เป็นโรงเรียนครับพี่
ครับ
ครับไปกันต่อ
ก็เป็นโรงเรียนใช่ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างบรรยากาศดีอะเนาะ
ใช่
โรงเรียนค่อนข้างใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่นะถ้าเทียบกับโรงเรียนพี่ที่ พี่จบมาหลายปีแล้ว
อ๋อโอเค
<laughs> โรงเรียนพี่ถ้าเทียบกับโรงเรียนพี่ก็ค่อนข้างใหญ่เป็นโรงเรียนที่ใหญ่มากๆเลยเนาะ
โอ้ครับ ครับผม
ตอนนี้เรามาหาสักหนึ่งคน
ได้
ดีกว่าที่เราจะถามว่า เช็คความดังของพี่นนท์กัน
ครับ
ว่าพี่นนท์เขาดังจริงไหมเขาป๊อปเขาฮอตจริงไหม
ครับพี่
เนาะเดี๋ยวเรามาตามหากันเลยดีกว่าครับจะมีใครผ่านมาแถวนี้ไหมเนี่ย
อืมก็น่าจะมีอยู่นะ
นี่ไงมีแล้วไงนั่นไงเดี๋ยวกันครับเดี๋ยวกันครับเชิญก่อนครับอย่าเพิ่งไปครับ
โอเคเจอละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งขอสัมภาษณ์นิดนึงอ่ะรู้จัก น้องนนท์ไหมครับ
โอ้ยนนท์นะคะ
อะไรนะ
ใจเย็นนะพี่
อะไรนะ
มันก็เป็นเพื่อนสนิทหนูนั่นแหละค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนี่คือเรามาเจอเพื่อนสนิทของนนท์เลยก็ว่าได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อดีเลยครับอนุญาตให้เล่าอ่ะให้ถือไมค์เลย
โชคดีจังเลย
อ่ะ
ให้เล่าเรื่องให้เล่าเกี่ยวกับนนท์ให้ฟังเลย มีเรื่องอะไรแบบว่าอยากจะเผาเพื่อนคนนี้ไหมครับ อยากเล่าให้ฟังไหมครับเอาเป็นความลับของเขาก็ได้ครับ มีความลับอะไรที่จะแอบบอกพวกเราสองคนไหมก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์พี่นนท์อะเนาะ
อืมก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะก็แบบมันจะเป็นช่วงกีฬาสีใช่ไหมคะแล้วทีนี้นนท์กับหนูเนี่ยหลังจากกินจิ้มจุ่มเสร็จแล้วเขาก็จะมาโรงเรียนเพื่อมาชูตบาสเล่นตอนประมาณทุ่มสองทุ่มอะค่ะ
ฟิต
แล้วทีนี้เขาก็
ฟิตจัด
lay up ปกติเนี่ยนักบาสอาชีพของโรงเรียนเราเนี่ยก็แบบเขาจะ lay up ผ่านทุกคน แต่เผอิญว่าวันนั้นก็คือคุณชายรัชชานนท์เนี่ยก็คือ
คุณชายแล้วล่าสุด
lay up แล้วก็ขาพลิกค่ะ ล้มแบบดังอุ๊บเลยค่ะ สภาพคือไม่เหลือความหล่อเลยค่ะ แล้วก็ต้องแบกไปโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ
ถือได้ว่าแบบว่าเล่นแล้วไม่ดูแลตัวเอง <laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ตัวมันหนักไงก็เราลอง
เฮ้ยเฮ้ย เผาพี่แล้วนะ โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องอ้ำมากๆ ที่แบบว่ามาเล่าเรื่องน้องนนท์เนาะเมื่อกี้กำลังมันเลย แต่ว่าด้วยเวลาของเราเนาะ
มัน
ครับ
คิดว่านนท์น่าจะใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาจะเผลอแอบมาได้ยินเราคุยกันแอบเราเมาส์กัน
ครับผม
เนาะต้องขอบคุณน้องอ้ำมากๆครับ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้องนนท์นะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ <laughs> มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีอะไรไหมพี่
มีอะไรไหม
ขอตัวก่อนนะคะ
ขอตัวก่อนนะ อ้าว ครับครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับขอบคุณมาก
อ๋อ
มาแล้ว เมื่อกี้เราทำอะไรอยู่ตอม
เมื่อกี้เขาพูดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ทำอะไร
อ๋อเมื่อกี้พี่อ้ำบอกว่าพี่ตั้งใจเรียน
เรื่องจริงไหม
จริงจริง
จริงไหมเนี่ย
อืม
โอ้
เป็นเด็กเรียบร้อย
ใช่
เชื่อก็ได้
ใช่ไม่ออกนอกลู่นอกทาง
<laughs> จริงไหมวะ ครับผม
ดูจากหน้าแล้วไม่น่าใช่อะเนาะ
ครับ
โอเคเราจะเดี๋ยวจะพาพวกพี่ไปไหนกันต่อนนท์
เพราะเดี๋ยวผมจะพาไปอาคารที่ผมเรียนนะครับผม
ครับ
อาคารของม.6 นะครับตอนนี้เขาแบบแบ่งเป็นห้องเมื่อก่อนจะเดินเรียนกันครับ
ครับ
ขออนุญาตดูชุดนักเรียนของ น้องนนท์ก่อนตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
อันนี้กางเกงเขาเรียกกางเกงสีอะไรครับ
เกงสีกลมครับ
สีกรม
ครับ
แล้วเข็มขัดอยู่ไหนพี่
ขัดอยู่นี่
อ๋อ
เล็กนิดนึง
โอเค
ใส่ชุดนักเรียนแล้วดูแบบว่า ลดอายุลงนิดหนึ่งนะจากที่
อ๋อจริงๆบอกว่าผมหน้าเท่าใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวเราไปอาคารอะไรนะ
อาคาร3ครับผมของโรงเรียนนางรอง
ครับผม
ครับ
ครับ ครับ
นอกเหนือจากการเล่นกีฬาของเราในตอนเที่ยงแล้วมันจะมีเหงื่อสะสมตามร่างกายแล้วเนี่ยช่วงนี้สำคัญมากๆเลยคือที่เราใส่เฟซชิลด์กันเนี่ยก็เพราะว่าเกิดการระบาดของโรคโควิด
ครับ โควิด
-19 เนาะ
ครับผม
ใช่
เราก็ต้องใส่แม
ใส่แมส
ส แล้วมันก็อาจจะมีแบบว่า
แต่ว่า
เดี๋ยวแบบว่าอย่าบอกนะตั้งแต่
อย่าบอกนะว่า
EP แรกเลยเหรอ
อย่าบอกนะว่า EP แรกเรานี้มีสปอนเซอร์เข้าแล้วเหรอ
วาซาน
โอ้ยไม่ธรรมดา
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมทุกคนครับ EP แรกของเรามีสปอนเซอร์แล้วครับทุกคน
มันคือ
สปอนเซอร์ของเราคืออะไรครับตอม
รีคายครับผมโอ้ยกลับหัวเมื่อกี้รีคายนะครับเป็นแบรนด์จากรีคายเจลเป็นแบรนด์จาก Silver Mista นะครับผมช่วยในการป้องกันการเกิดสิวแล้วก็รอยแดงจากการใส่หน้ากากครับผม ครับเวลาเราใส่หน้ากากเนี่ยเราก็จะแบบเกิดการระคายเคืองใช่ไหมพี่ยิ่งแบบเล่นบาสเสร็จแล้วก็มาใส่หน้ากากกันแบบ
อืม ครับ
กันไวรัสอีก
อืมใช่ใช่เพราะว่าช่วงเนี้ยโรงเรียนแต่ละโรงเรียนอ่ะมีมาตรการว่าให้ใส่แมสเรียน
งั้นมอบให้พี่นนท์เลยไหมครับ
ฉะนั้นเลย ได้ครับ
อ่าอืมกำลังอยากได้อยู่พอดีเลย
ได้ครับเพราะพี่นนท์น่าจะแบบว่า
ก่อนจะใส่หน้ากากเราก็ทาครีมก่อน
ครับเป็นการป้องกันโอเค
ทาเจลก่อน ใช่
ถือว่าเป็นของสปอนเซอร์ที่ใช้ได้จริง
ใช่
ครับผม
ในช่วงนี้นะ
ครับ ตรงโจทย์
ครับ
โอเคตอนนี้เรามาถึงที่ไหนกันแล้วครับไปต่อกันเลยครับ
ตอนนี้ก็มาถึงอาคาร3นะครับเป็นอาคารของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่6นะครับผม
ครับผม
ครับ
อาคาร 3
พี่นนท์เรียนอาคารนี้เหรอพี่
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คือจะเรียนเฉพาะในอาคารนี้
ใช่เป็นแบบเขาแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นครับใช่มีจะมีม.1ถึงม.6แล้วก็มี6อาคารพอดีครับผม
อ๋อ
อืม
ชั้นหนึ่งก็มหนึ่งมหก
ชอบวิชาอะไรนะ
ชั้นหนึ่งก็มหนึ่งชั้นหนึ่งก็มสองเหรอ
อาคารละ
อ๋ออ๋ออาคาร
เออประมาณอาคารละชั้นอะไรประมาณ
อ๋อ
ชั้นมัธยมศึกษาน่ะมั้ยเออ
อ๋อโอเค sorry sorry
น้องกำลังจะเล่นมุกอะไรหรือเปล่าครับ
จะเล่นอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอา
พี่แบงค์อยากรู้ว่านนท์เนี่ย
ว่า
ชอบเรียนวิชาอะไรเป็นพิเศษไหม
ผมชอบเรียนพละศึกษาแล้วก็คอมพิวเตอร์ครับผมอืม
อ๋อโอเคเพราะว่า
ว่ามันง่ายเหรอไม่ต้องคำนวณมากเท่าไหร่
ก็เป็นวิชาที่เด็กผู้ชายส่วนใหญ่ชอบ
ใช่ ใช่ก็เป็นธรรมดาแหละครับ
เนาะ
ครับ
และนอกเหนือจากการเรียนส่วนใหญ่แล้วการเรียนจะอีกแขนงหนึ่งเนาะความสามารถพิเศษอยากรู้ว่าตัวเราเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
อ๋อ เออฝากก่อนฝากก่อน
โอ้
ฝากว่าเอาต้องขนาดนี้เลยอย่าบอกนะว่าจะมาพาเราเต้น
เออ ไม่ใช่
เอา
ผม beatbox ได้
อ๋อ
มันบางทีบางคนเขาก็ทำได้เหมือนกันบางคนก็มันทำยากนิดนึงต้องฝึกฝนบางทีซึ่ง
ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษนะเพราะเราก็ไม่ได้เราก็ทำไม่เป็นนะเนาะ
ใช่
ครับ
เราก็ทำไม่เป็น
ประมาณนี้เดี๋ยว
ก็คือโชว์เลยอ่าฮะ
เฮ้ย
อ่ะพี่แบงค์ร้องเพลงดิ
เฮ้ย
พี่แบงค์ลองร้องเพลง
อะตอมดีกว่าครับเทปนี้พิเศษมากๆเลย
อ่าต่อมาเพลงอะไร
น้องอะตอมจะมาร้องเพลงให้กับน้องนนท์เพื่อ
พี่แบงค์เราคุยกันแล้ว
น้อง นนท์จะ คุยกันแล้วไง
เราแชร์กันแล้ว
เราคุยกันแล้วไงตอมจะมาร้องเพลงนะครับ
ใช่
เพื่อเป็นการต้อนรับน้องนนท์ใน
อ่า
EP แรกนะครับ
พี่แบงค์ครับ
มา
พี่หนึ่ง
อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ท่อนเดียวจริงๆท่อนเดียว
ได้เดียวอะไรนะมันจะมีอะไรอีกนะแบบ
โอเคครับน้องนนท์หลังจากกิจกรรมการเล่นบาสใช่ไหมเมื่อกี้พาไปเล่นบาสเนาะก็เป็นกิจกรรมในโรงเรียนแล้วหลังเลิกเรียนจริง
ครับผม ใช่
ๆ ที่ออกจากโรงเรียนอย่างเงี้ย
อืม
วันนี้พี่นนท์ list กิจกรรมมาแล้วใช่ไหมว่าจะพาพวกพี่ไปทำอะไรบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ครับผมเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันดูต่อไป
ไปติดตามกันดูเนาะเซอร์ไพรส์กูอีกแล้วเซอร์ไพรส์อะตอมอีกแล้ว
อาจจะเป็นครั้งแรกของน้องหรือว่าของพี่แบงค์ก็ได้
อ๋อพวกเราเคยไปกันแล้วครับ
เมื่อกี้ยังครั้งแรกไม่พอเหรอทั้งเล่นบาสทั้ง beatbox นี่ยังแรกไม่พออีกเหรอ
ครับผม
ครับ
งั้นก็ไปกันเลยครับผม
โอเคไปเลยครับ
ครับ
นี่แหละครับน้องนนท์ที่ที่น้องนนท์จะมาหลังจากที่เล่นบาสเสร็จแล้วครับ
ใช่ครับผมเป็นที่ที่มาต่อการแบบออกกำลังกายครับแล้วก็เล่นฟิตเนสใช่
อ๋อ มันก็คือฟิตเนสนั่นเองนะครับ
อ๋อ
ครับ นี่เป็นโซคูแกรนด์โฮเทลแล้วก็โซฟิตฟิตเนสครับผมเป็น
อ๋อ
ที่ที่ผมจะไม่ลืมเลยเพราะว่าเป็นที่ที่สร้างนนท์รัชนนท์มานะครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ล็อกครับผม <laughs> แล้วก็จะมีต่อเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ
เป็นสปอนเซอร์ตอนที่
ตอนที่ประกวด Mister Universe
อ๋อ
บุรีรัมย์ครับผมแล้วก็เป็นคนสนับสนุนการตัดชุดสวยๆตลอดมาเลยใช่
ด้วยโอ้โหทั้งเป็นสปอนเซอร์ฟิตเนสเนาะอันฟิตเนสนี่คือให้นนท์ใช้ได้เลย
ใช่ครับใช้ได้ทั้งปีเลยครับผม
เล่นฟรีเหรอ
แล้วก็สิทธิพิเศษนี้ก็ปีหน้าก็จะมีด้วยครับผมสำหรับ Mister Universe บุรีรัมย์ครับแล้วก็ Ambassador ครับ
เออ ครับ ครับผม
แล้วนี่จะพาพวกพี่มาทำอะไรกันครับเนี่ยอย่าบอกนะว่ามาฟิตเนส
โอ้ยฟิตเนสมันธรรมดาไปเรามีแบบ signature ของมีที่เดียวในนางรองด้วย
เอาเอา
มีที่เดียวในนางรอง
ใช่
ก็ ใช่ใช่แม่น
โอเค
โอเคเราไปดูกันไป
โอเคครับผม
โอเคครับเริ่มตื่นเต้นแล้วนะนี่ตื่นเต้นจริงแล้วนะนี่
สวัสดีครับ
ดีครั
ครับ
บ
อันนี้ก็มาจนพี่เขาจำหน้าได้แล้วครับ
ได้ครับ
แต่เมื่อกี้ผมเปิดประตูดิ
อะไรนะ
เมื่อกี้ผมเปิดประตูปะ
ไม่เป็นไรครับมาเลยครับ
ครับแล้วก็ อันนี้ครับก็จะเป็นฟิตข้างในฟิตเนสนะครับผมมีเครื่องมือมากมาย ครบเล่นได้ครบทุกส่วนเลยใช่ไหมอะตอม
โอ้ ใช่ถือว่าแบบอุปกรณ์แบบเป็นแบรนด์ดีด้วย
อ่า
อ่าฮะครับ
อืม
แบรนด์แบบของคุณภาพ
มาตรฐาน
อัน
อืม
มีมาตรฐาน
นี้คือพี่เนี่ยพี่เองเนี่ยไม่ค่อยสันทัดเรื่องการฟิตเนสเพราะว่าไม่ค่อยเข้าเนาะอยากถามน้องอะตอมเนี่ยว่าฟิตเนสของที่เนี่ยเป็นไงบ้าง
อืมครับ
ก่อนหน้านี้นะผมได้มาเล่นแล้วก็รู้สึกว่า เป็นฟิตเนสที่แบบ มีของพร้อมมากแบบไม่ควรเป็นฟิตเนสในโรงแรมอ่ะเอาจริงๆ
อันนี้คือฟิตเนสในโรงแรมใช่ไหมครับเพราะว่ามี
ใช่ ใช่เป็น
ใช่
อีกส่วนหนึ่งเป็น
ใช่ถ้ามาพักอยู่ที่โรงแรมก็คือมาเล่นได้ครับเป็นแบบ VIP เลยครับ
อ๋อ
อยากให้แบบ
เล่นได้ ทุกอย่าง
คนที่แบบ แล้วก็มี
มีสระว่ายน้ำด้วย
ที่สระว่ายน้ำด้วย
อ่า
นี่
อ๋ออันนี้คือเป็นโค้ดลับ
เพื่อนครับ
ใช่โค้ดลับ มีสระว่าย
แล้ว
แล้วก็ต่อยมวย
น้ำ
ก็มีคลาสต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโยคะ fly body bat body combat body pump แล้วก็คลาสต่อยมวยไทยครับผม
หรือว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาต่อยมวย
เอ้ยหรือว่าจะว่ายน้ำ
advance อัน basic ไปมันมี advance กันนั้น
หรือว่าว่ายน้ำ
ใช่วันนี้จะพามาผ่อนคลาย
หรือว่าจะโยคะ
โยคะ
เออ
เออก็อาจจะได้นะผ่อนคลาย
เออสนใจอยู่
เออ
เดี๋ยวพี่พาไปทำอย่างหนึ่งก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาก็ได้
มาได้ได้
นางรองก็แค่ปากซอย
นางรองก็แค่ปากซอย
ฮะแสดงว่าที่นี่ครบจริงๆครบจริงๆใช่ไหมตอม
ใช่ครับมีครบครับผม
จริงครับ
number one
ฮะ